น่าจะเท่าไหร่ร้อยสองร้อย
ผมว่าน่าจะเกินแน่นะเพราะว่ามันมันสาทรเนาะ
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับผม
แค่แค่ตัวบ้านอย่างเดียว
อันนี้ก็
ก็
สาทร
พอพอผมบอกว่าหลักพันเพื่อนผมอึ้งเลย
เครื่องนะครับมีเครื่อง notebook มาในอาการ
ตอนแรกเพื่อนผมบอกผมบอก ผมก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่หลักร้อย
Setting BIOS ไม่ได้นะครับ อ่า ไม่สามารถกด F7
เพื่อนผมบอกทำไมมันถูกกว่านั้นเหรอ
F8 นะครับหรือ F10 อะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบบตัว
บอกหลักพัน
คนที่มีฐานะ
Setting ด้านล่างตัวนี้นะครับไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ
สูงมากเลย
พอเราเข้า
สุดๆครับคนนี้
F7 เนี่ย
ทุกคนรู้จักหมดอะ
ก็ไม่สามารถที่จะปรับการตั้งค่าพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อืมคนรู้จักด้วย
จะขึ้นเป็นสีเทาหมดเลยนะครับเหมือน
แล้วผมพูดไปเขาไม่ให้พูดไงผมพูดไป
BIOS มีอาการล็อกไว้อยู่
รู้จักหมด
นะครับตัวนี้ก็เขียนว่า
อืม
install install นะครับ password มีการใส่รหัสอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะครับ
บ้านระดับนี้เขาห้ามมีคนบาดเจ็บด้วยนะ
และไม่สามารถปรับการตั้งค่านะครับ พวกนี้
ทำ
ห้ามเด็ด
ได้นะครับ
บ้านอ่ะ
ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
easy flash อะไรก็ไม่ได้
มันเป็นฮวงจุ้ยอะไรเกี่ยวกับบ้านเขาหรือเปล่าครับมัน
อาการนี้อาจจะเกิดจากตัวไฟล์ BIOS ที่มันมีปัญหานะครับ
เหมือนแบบเป็นทางจิตทางแบบทางความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าคือถ้ามีคนคือคนเข้าไปคือมันเป็นพื้นที่ที่เขาต้องอยู่
BIOS เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการ setting การตั้งค่าต่างๆ นะครับอันนี้ผมก็ทำการ
เขาต้องอาศัยทุกวัน
เคลียร์ BIOS ใหม่นะครับ
ห้ามเด็ดขาด
นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อย่างนี้ราคา
ส่วนตัว BIOS นะครับ
เราก็เป็นพรีเมียมเลยเหมือนกันใช่ไหมฮะราคาเราก็พรีเมียมด้วย
ก็จะมีเม็ดเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ
เขาเขาไม่ต่อครับ
ดูให้
ไม่ต่อ
ใช่เขาไม่ต่อ
โอ้พรีเมียม
นี่แบบนี้นะครับ
เป็นผมบริษัทที่ผมทำเป็นบริษัท
เป็นเม็ดเล็กๆแปดขานะครับ
มีอยู่สองบริษัทในประเทศไทยที่ถ้าถ้าต่อราคาก็ไม่ทำ
ขาก็ฝั่งละสี่ขานะครับ
โอ้
นี่ก็ถอดออกมาแล้วก็ใช้เครื่องนะครับ
โอ้ต้องต้องของจริง
เครื่องที่เป็นตัว
ต้องดีจริง
RT 809นะครับ
บริษัท
ตัวนี้
แจ๋วเลยอ่ะ
RT 809F นะครับ แล้วก็
มีแค่สองบริษัทเขาไม่รับงานรัฐ
ชิป BIOS เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ
รับแค่งานเอกชน
อืมไม่รับงานรัฐด้วย
ไม่รับงานรัฐ
ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการแฟลชเข้าไปที่
แค่งานเอกชน
งานงานเอกชนดีกว่า
ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟล์ใหม่เข้ามาเพื่อที่ทำการ
ใช่ งานรัฐปวดหัว
อืม
ทำการแฟลชอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ก่อนที่ผมออกมานี่ผมก็ทำงานรัฐ
อ่าอันนี้ลูกค้าจะต้องการที่จะลง Windows ใหม่นะครับ
ให้ประปาให้อะไรเขาก็
แต่ว่ามันไม่สามารถ setting เรื่อง boot option นะครับไม่สามารถปรับค่า
ปวดหัวงานเอกสาร อะไรก็ไม่
เราเลยตัดสินใจแบบไม่รับงานรัฐรัฐบาล
UEFI นะครับปรับค่า Secure Boot อะไรปรับ
เลยรับ
เออไม่
ไม่ได้เลยนะครับทำให้ลง
เอกชน
Windows ใหม่ไม่ได้ด้วยนะครับ
อืม
เครื่องก็ใช้งานไม่ได้ครับ ก็เลยต้องส่ง BIOS นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว
เอาแค่ PDF พอกับ Lightroom นอกนั้นไม่ต้องเอา
แล้วย้ายมาอยู่นานยังครับย้ายย้ายมากี่ปีแล้วครับ
หมายถึงถ้าย้ายมาอยู่ที่บางแก้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยที่บางแก้วเนี่ย
ก็ปีหน่อยๆครับผม
อ๋อปีหน่อย
เพราะว่าลูกผมเพิ่งจะสิบเอ็ดสิบเนี่ยสิบเอ็ดเดือนกับอีกกี่วัน
ๆอืมอ๋อลูกยังเล็กอยู่เนาะ
อีกไม่กี่วัน ใช่ก็ย้ายมาก่อนคลอดประมาณสามสามสี่เดือนก็ประมาณปีนิดๆเนี่ย
อืม
สิบเอ็ดเดือนจะ
อืม ผมชอบไปกินในซอยบางแก้วมันมีอะไรนะมีข้าวมันไก่
อ๋อร้านดังครับ
เออ ข้าวมันไก่
ใช่ร้านร้านเด็ด
เออ
อยู่มานานอยู่ตั้งแต่เขาร้านนั้นเขาขายรถเข็นนะครับ
อันนี้
อืม
เคยคุยกับเจ้าของเพราะเจ้าของเขามาเช่าหออยู่ครับ
ก็ เข้าตัว Windows ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ
อืม
เช่ามาเช่าหอแม่แฟนอยู่
มีข้าวมันไก่มีอะไรก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอ่าบ้านเรือนไทย
อ่า ใช่อร่อยครับ
ร้านดัง
หาที่จอดรถยากช่วงเที่ยงโอ้โหรถคือ
โอเคสำหรับตัวนี้ก็สามารถเข้าใช้งานได้ตามปกตินะครับผมยังไงก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ สามารถไปดูได้หน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีทาง Line นะครับ เบอร์มือถือแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับ
สวัสดี.